อัดวิดีโอแล้วนะคะ ไอ้ยาเออ
แย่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 
อ๋อก้นเปิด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 
ปิดก้น
เซริน
มันจะกลับไปทำแล้วไปทำงานแล้วจะลุกมา
ว้าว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  บ้า เอาโดนัทให้ลูกสิ เอ เอ โอ้ดูป่ะพ่อใจร้ายเนาะ โดนัทให้ลูกเร็วโดนัทให้ลูกเร็ว นี่ของเล่นของใหม่ของลูก มันคืออะไรมันคือโดนัท ซัดไปซัดมา ไม่เกิดผล ดิ้งไปดิ้งไปดิ้งไป เออแล้วก็เหวี่ยงไป เออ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  เออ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 